ยังอยู่ในวงการบันเทิงเกาหลีครับแต่ข้ามมาฝั่งเพลงกันบ้างนะครับสำหรับ
ครับ
BLACKPINK ครับที่ล่าสุดเนี่ยอย่างที่รู้กันเดือนมิถุนาจะปล่อยอัลบั้มมาปล่อยเพลงออกมาแล้ว
อืมใช่ ใช่เป็นการ comeback กลับมา
เป็นงาน comeback กลับมานะครับแต่ว่าแฟนๆก็เป็นห่วงนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยโอ้โหมีการได้รับบาดเจ็บ
เจนนี่ใช่ไหมเห็นเขาไลฟ์แล้วก็ต้องเดินภาพล่าสุดต่างๆนี่ไงภาพนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน
ก่อนที่จะเดบิวต์ ถูกต้องเดิน ใช่นะฮะ ถูกต้องครับ นะฮะสี่สาว BLACKPINK ครับกำลังจะ comeback นะครับกลับมามีผลงานในเดือนมิถุนายนนี้ครับก่อนจะตามมาด้วยอัลบั้มเต็มของพวกเธอตามที่ค่าย YG Entertainment ต้นสังกัดเนี่ยประกาศยืนยันแล้วนะครับแต่ล่าสุดครับชาว Blink แฟนคลับของวงนี้ครับออกจะกังวลไม่น้อยนะครับเมื่อเห็นภาพของเจนนี่หนึ่งในสมาชิกวงนะครับออกงานพร้อมกับอุปกรณ์ช่วยพยุงตัวเนื่องจากสะดุดล้มจนได้รับบาดเจ็บที่เอ็นข้อเท้าและหลังนะครับถึงแม้ว่าตัวเธอเนี่ยจะออกมายืนยันว่าไม่มีผลกระทบต่อการออกอัลบั้มแน่นอนหรือว่าตอบผลงานใหม่แน่นอนแต่แฟนคลับก็อดห่วงไม่ได้ครับขณะเดียวกันครับแฟนๆยังสังเกตเห็นรอยฟกช้ำที่ข้อเท้าซ้ายของลิซ่าสมาชิกชาวไทยนะครับระหว่างการไลฟ์สดเมื่อช่วงกลางเดือนนะครับพร้อมกับมีการตั้งข้อสังเกตว่าเธอเนี่ยมีการใช้คอนซีลเลอร์ปกปิดร่องรอยบาดแผลเอาไว้นะครับนั่นหมายความว่าเธอเนี่ยน่าจะเจ็บจนมีร่องรอยฟกช้ำให้เห็นมากกว่า1จุดครับ
โดยจากภาพเหล่านี้ครับแฟนคลับก็บอกว่าก็เป็นห่วงนะแล้วก็กังวลใจไม่น้อยเพราะก็มองว่าน่าจะมีสาเหตุจากการหักโหมฝึกซ้อมอย่างหนักครับก็เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการ comeback ของพวกเธอนะครับกับผลงานเพลงใหม่ที่หลายคนก็เรียกร้องแล้วก็เฝ้ารอกันมานานในเดือนหน้านี้แล้วด้วยครับ
นะแฟนคลับก็เป็นห่วงแหละ
นะ เออนั่นแต่ว่าก็ต้องยอมรับแหละว่าเวลาการซ้อมแต่ละครั้งของ ศิลปินไอดอลเนี่ยโอ้โหซ้อมหนักมากซ้อมตั้งแต่เช้ายันดึกยันมืดยันค่ำนะฮะ
ถูกต้องนะ
ก็ขอให้หายไวแล้วกันไม่ว่าจะเป็นมากเป็นน้อยก็ขอให้กลับมาสภาพสมบูรณ์ที่สุดแล้วกัน
ครับผม และเดือนมิถุนายนนี้เรามารอลุ้นพร้อมกันว่าเพลงใหม่ของเธอจะออกมาเป็นยังไงนะครับ
อืม ใช่ใช่ อืม ครับ